เอาก็บอกแล้วว่ารถไม่ได้ยุคเนี้จะจ่ายแต่ละทีคิดแล้วคิดอีกพี่ขอสักสามพันนะโอ้โหสี่พันนี่ไม่แพงแล้วนะค่าน้ำมันแล้วจะเหลือค่าแรงเท่าไหร่ยังมีหน้ามาต่ออีกไปตั้งใจมองแพงก็ไปรับรนเลยโอเคโอเค เราก็เป็นลูกค้าเมืองไทยไประกันชีวิตดิทำประกันไว้อะสมัครเมืองไทยสมัยครับหรือยังยังงั้นก็อดอด อีกทีนะครับเป็นลูกค้าเมืองไทยประกันชีวิตอย่าลืมสมัครเป็นสมาชิกเมืองไทยสมายคลับนะครับสมัครง่ายๆฟรีผ่านทางเว็บไซต์ตัวแทนเมืองไทยประกันชีวิตศูนย์บริราการลูกค้าหรือโทร1766เมืองไทยสมายเมืองไทยสมายคลับสมายสนุกสุขรอบตัวเงื่อนไขการสมรัครสมาชิกและเข้าร่วมกิจกรรมเป็นไปนตามที่บริษัทกำหนด